สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดเนาะเดี๋ยวมันมีเสียงเข้า <coughs> พี่น้องที่รัก เมื่อวาน อาจารย์ก็เว้นไปเนาะ ก็ไม่ได้เข้ามาต้องขออภัยพี่น้อง พี่น้องก็ขอเลขรอเลขล่างอยู่ อาจารย์ก็ เตรียมให้แล้วนะคะพอดีติดธุระยุ่งหลายๆเรื่อง ก็เกี่ยวกับ ผู้ป่วยบ้างอะไรบ้างนี่แหละ พี่น้องก็ให้อภัยนะคะ ช้าหน่อยเนาะแต่มาเนาะช้าหน่อยแต่มาแล้วก็ ช่วงนี้อากาศมันเย็น ไม่รู้ว่าอาจารย์ไปทำอะไรผิดท่าผิด ยกของไม่รู้ผิดท่าผิด อะไรระเบียบอะไรสักอย่างร่างกาย แล้วก็รู้สึกปวดกล้ามเนื้อหัวไหล่ ยกแขนไม่ค่อยขึ้นข้างนึง คือ บางทีเราลืมตัวอยากจะช่วยนู่นช่วยนี่ใครเงี้ยเราก็หยิบจับยก <coughs> ลืมตัว <laughs> ลืมตัวไปนะว่าเราเข้า จะเลข7แล้วเนาะ ก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยระมัดระวังก็เลยต้อง แต่ก็ไม่ทานยาหรอกเพราะว่าเราออกกำลังอยู่แล้วก็โอเคอยู่วันนี้ก็ดีขึ้นเนาะ <coughs> วันนี้ก็ได้เลขล่างมาให้พี่น้องแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะกดติดตามกันไว้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้จะได้หากันเจอนะแล้วก็ใครอยากจะเข้ามาเป็น VIP ก็จัดได้เลยนะคะไม่ต้องรอเผื่องวดนี้จะได้เงิน เที่ยวตรุษจีนกันนะ อาจจะได้เงินไม่ต้องไปจ่ายเงินควักกระเป๋าเข้าเที่ยวตรุษจีนเนาะ <coughs> หลังจากไหว้เจ้าแล้วเราก็จะไหว้บรรพบุรุษก็จะเสียเงินกันเยอะ แล้วก็มารับทรัพย์กันตรงนี้เนาะ แคปได้เลยนะคะท่านใดที่เข้ามาหรือเข้ามาใหม่ก็แคปได้เลย 0624513242 0945985978 เนาะ เลขสวยนะพี่น้องนะ <laughs> สองเบอร์นี้นะคะ งวดนี้ก็ขอให้ปังขอให้ได้ขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนเนาะ ก็ชอบเลขไหนก็จัดไปตามนั้นนะคะ แล้วก็ใครอยากได้สูตรเป็นสูตรโต๊สูตร เบิ้ลหามตองอะไรก็แล้วแต่หรือว่าอยากได้เป็นกำลังวันอะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้โทรมา อยากได้กาแฟ ลดความอ้วนจากน้ำหนักเป็นร้อยๆให้เหลือสัก60-50ได้เลยอันนี้ได้แน่ๆแล้วแถมเป็นยาระบายในตัวด้วยนะเป็นยาระบายดีมาก ทานแล้วไม่ต้องกลัวมือชาเท้าชาไม่ต้องอะไรเพราะเป็นผลไม้31ชนิดเนี่ย เป็นผลไม้ที่บำรุงร่างกายทั้งนั้นมีผลต่อร่างกายทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น ผลไม้ที่เป็นยาระบาย ลูกพรุนมะขามป้อมอะไรแต่หลายๆอย่าง 4-5 อย่างนะเป็นผลไม้ที่ <coughs> เป็นยาระบายล้างไขมัน ชอบก็ทักเข้ามาเนาะแล้วก็วิตามินซีวิตามินดีสนใจก็ทักเข้ามาแล้วก็ใครที่สั่งของเป็นพันขึ้นไปเนี่ย อาจารย์ก็จะมอบให้เป็นหยกเป็นนักสัตว์ เป็นหยกเย็นเจี๊ยบเลยหยกแท้ๆจากพม่า แล้วก็เป็นตัวนักสัตว์ประจำวันเกิดเนาะใครเกิดอะไรนักสัตว์อะไรก็ นั่นของสั่งของแล้วโอนกันสลิปเรียบร้อยก็ทักไลน์เข้ามา หรือใครเข้า VIP อาจารย์ก็จะให้เหมือนกันนะให้เป็นของขวัญ นะใครอยากทำอะไรช่วงนี้มาช่วยอาจารย์ช่วย ได้บุญทั้งนั้นเลยนะคะได้บุญแล้วแถมได้โชคลาภตามไปด้วยใครสนใจก็เข้ามางวดนี้มั่นใจเพราะว่างวดนี้ อาจารย์ไม่เคยผิดซ้ำซ้อนนะ บอกได้เลยคือถ้าผิดสักครั้งนึงอ่ะงวดต่อไปมีอยู่หลายเจ้านะที่เคยเข้ามาพอเขาจ้องตลอดเลยเขากลัวที่สุดว่ากลัวอาจารย์จะผิด <coughs> ช่วงเขาเข้ามาพอดีแล้วพออาจารย์ผิดปุ๊บเลยเฮกันเข้ามาเป็นสมาชิก VIP เพราะว่าเขารู้ละถ้าผิดแล้วอาจารย์ไม่ผิดละก็จะเข้าเลยจะได้เลยอะไรประมาณนี้ก็มั่นใจก็เข้ามาค่ะเนาะ โชคดีก็จะได้คุยกับอาจารย์นะคะ 0624513242 เบอร์นั้นนะคะ คุยกันเรื่องหวยเถอะ วิ่งบน8กับ9ลอง0 5 1 7 4 2อันนี้อาจารย์ต้องเอ่ยเป็นตัวเลขเพราะว่าสมาชิกอาจารย์ ตาบอดก็มีนะคะ มองไม่เห็นนะคะ <coughs> วิ่งบน8 9นะคะเด่นนะ แล้วรองก็มี0มี5มี1มี7มี4มี2วิ่งล่างนะคะวิ่งล่างวิ่ง4วิ่ง3นะลอง1 8 7 9 6 0ตามนี้เนาะ ใครชอบอะไรก็จัดไปนะ ตามที่ท่านชอบพิจารณากันเอา มีสูตรกันเองทั้งนั้นแหละเดี๋ยวนี้เก่งกันทั้งนั้นเพราะว่าไม่ต้องบอกหรอกว่าจะต้องจับตัวไหนใส่ตัวไหนเขาจะมีตัวของเขาหลักของเขาตลอดแล้วก็ชอบก็เอาไปแจม เอาไปผสมกันนะคะ ตามนั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 <coughs> อันนี้พี่น้องก็แคปนะเพราะว่าถ้าหากไม่แคปเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ติดต่อกันได้เพราะว่าหรือถ้าพี่น้องโทร2เบอร์ไม่ติดเนี่ยพี่น้องให้ ไปคอมเมนต์ไว้นะคะใต้คอมเมนต์ไว้ให้เบอร์ไว้ อยากจะเข้า VIP หรืออะไรเนี่ยอาจารย์ก็จะ โทรตามให้นะคะ แล้วก็ VIP นะท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่ากติกามันเป็นยังไงอาจารย์จะกากบาทแบบนี้ดอกจันสีแดงให้คือ5หาง5ตัวเลขเด่น จัดหนักจัดเต็มถ้ากากบาทแบบนี้เป็นสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์นะพี่น้องทำแบบนั้นเลขวิ่งเลข3ตัวอาจารย์ก็จัดให้นะคะ เลขที่แล้วเนี่ยมันก็มีสิทธิ์เข้า3ตัวแต่ทีนี้ว่ามันออกเบิ้ลเนาะออกเบิ้ล เราก็ให้แค่3ตัวมีเลข3ตัวแต่ของเขามีแค่2ตัวรางวัลที่1มี7ตั้ง3ตัวพี่น้อง <coughs> แก้ไขไม่ได้ต้องยอมเขาอะ <coughs> อันนี้สูตรบนนะ สูตรเนี่ย ไม่ค่อยผิดหรอกค่ะพี่น้องถ้าใครเข้ามาใหม่จะรู้ว่า สูตรที่ทำไมมันเยอะแยะเพราะบางคนชอบสูตรนี้บางคนชอบสูตรนั้นแล้วก็จะเอาที่เด่นๆมาโชว์ไว้ข้างหน้าเนี่ยพี่น้องชอบอะไรก็จัดไปนะชอบวิ่งชอบอะไรก็จัดไปหรือมีสูตรโต๊ะอยู่แล้วก็จัดได้เลยแล้วก็ กำลังวันนี้ก็มี7วันเนาะ ชอบเลขอะไรชอบเลข9ก็ดู เลข9นะ วันไหนที่เด่นออกวันไหนดูเลขนั้นวันนั้นล็อกนั้นนะคะเนาะสูตรนะ อันนี้ล่าง <coughs> ล่างก็เข้าดีอยู่นะคะชอบตัวไหนก็จัดไปนะเอาไปผสมกันผสมกับชุดคัดเล่นก็ได้อะไรก็ได้ แล้วก็อย่าลืมหาซื้อลอตเตอรี่1 3 4 5 6 7 8 9หาซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมหลักร้อยนะหลักร้อยเนี่ยมันบางทีมันก็เข้า <coughs> 779เห็นไหมเข้าทั้งร้อยทั้งหน่วยทั้ง10นั่นแหละนะ รอบนี้ไม่รู้จะเข้าอะไรพี่น้องก็ซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืม หลักหน่วยหลักร้อยจัดไปนะ3ตัวหน้า3ตัวท้ายใส่ไปส่วนมากก็จะเข้าเนาะ3ตัวหน้า3ตัวท้ายรอบนี้ก็ขอให้ปังนะ <coughs> แล้วก็เลขสูตรตรงนี้ก็เข้าอย่างเงี้ยพี่น้องตามที่เห็นเนี่ยค่ะพี่น้องอันนี้บรรทัดสุดท้ายแล้วพี่น้องก็แคปเอานะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ชุดคัดเล่นพี่น้อง ชุดคัดเล่นก็อย่าลืมนะคะจัดด้วยกลับด้วยนะคะ อย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันออกกลับบ่อย <coughs> ชุดคัดเล่นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้แคปอีกรอบหนึ่งชุดคัดเล่นเนาะอันนี้วางอย่างนี้พี่น้องจะได้เห็น ชุดคัดเล่น ชุดคัดเล่นนี่ก็คือ งวดชนงวด อันนี้งวดที่แล้วออก79ชอบ7ชอบ9ก็จัดไปงวดนี้ชอบเลขอะไรก็จัดเลขเดียวนะคะจัดเลขเดียวก็ ชอบ2สูตรก็จัด2สูตร แต่กลับทุกครั้งนะคะมันมี7หาง8หางประมาณนั้นแหละเนาะ <coughs> พี่น้องก็ จัดไปนะคะแคปได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พี่น้องถาม แล้วก็มีกะปินะกะปิตอนนี้พี่น้องสั่งได้เลยนะคะพอสั่งปุ๊บอาจารย์ก็สั่งใหม่ๆให้ เพราะว่าไม่อยากเอามาค้างตรงนี้อยากได้กะปิที่ทานอร่อยใหม่ๆเลยพี่น้องก็ทักเข้ามาได้ ก็ กะปิเนี่ยกระปุกหนึ่งมันจะครึ่งกิโล นะอันเนี้ยแบบหวานแบบไม่หวานก็มีหวานก็มีแล้วอร่อยจริงๆเพราะว่ากะปิเนี่ยมันเป็นกะปิใต้แท้ๆเขา ใต้มันจากทะเลใต้เนาะ ปลามันก็อร่อยมันอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยมาทำกะปิก็รสชาติดีแล้วก็อันนี้เขาเป็นกุ้งเล็กๆอยู่ในนี้มีแคลเซียมพี่น้อง อร่อย ทานกับน้ำจิ้มมะม่วงอะไรต่ออะไรของที่เปรี้ยวอ่ะ มันจะได้รสชาติที่ ไม่ต้องไปนั่งทำน้ำปลาหวานเยิ้มๆอันนี้เลยเนี่ยอันเนี้ยเข้มข้นอร่อยนะอ่ะใครอยากได้อะไรก็ทักเข้ามาบอกมานะคะอยากเข้าเป็นสมาชิกก็โทรเข้ามาโชคดีก็จะได้เจออาจารย์จะได้คุยกันนะหมายความว่าดวงสมพงษ์ดวงอ่ะสมพงษ์กันนะแป๊บเดียวนะจะบอกให้ถ้าท่านมัวแต่เลยปล่อยปละละเลยเดี๋ยวโชคหายไปเสียดาย จะได้ เงินปีใหม่เป็นกอบเป็นกำเผื่อได้พักผ่อนได้เที่ยวดีไม่ดีจะมีเงินเก็บเที่ยวสงกรานต์กันอีกต่างหากเนาะใครสนใจก็ทักเข้ามาแล้วก็ จะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้อาจารย์ก็ยังแจกหยกอยู่นะ ให้เป็นของขวัญพี่น้องทุกท่านนะคะสั่งกาแฟ 4-5 กล่องขึ้นไปก็ได้แล้วค่ะเนาะ หยกอ่ะอันนึงก็1,000 กว่าบาทอาจารย์เช่ามาเนาะ <coughs> มันไม่ใช่หินไม่ใช่อะไร พวกเรซินเป็นหยกแท้ๆหยกแท้ๆนี่มันก็จะมีหลากหลายสีนะมันจะไม่เหมือนกันเนาะหลากหลายสีจะมีเข้มบ้างอ่อนบ้างสีดำสีขาวสีอะไรหลายๆสีแล้วแต่ เขาที่เขาไปขุดเนาะ อ่ะถ้าใครอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามาเนาะวันนี้ก็ คุยกันพอสมควรเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะให้เลข2ตัวนะ2ตัวแล้วก็ตามกันไปเรื่อยๆหลายๆอย่างมีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะงวดนี้ก็ขอให้จับให้ถูกให้ได้ท่านที่อยู่ข้างนอกแต่ท่านใดที่ยังคิดว่าโอ้ยเล่นยากเหลือเกินอาศัยอาจารย์ใน VIP ดีกว่าไหมเข้ามาเลยค่ะ เรียนเชิญงวดนี้มั่นใจปังนะคะนะวันนี้ก็กลับลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโชคดีเดินทางไปไหนปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ